ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมจักรตีมาการจรไพรินทร์ครับคุณผู้ชมครับเรามาว่ากันเกี่ยวกับข่าวในวันนี้เราเจอกันวันนี้วันอังคารนะฮะอังคารที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเริ่มกันด้วย headline ของเราในวันนี้สักสองข่าวหน่อยดีกว่านะฮะข่าวแรกของเราเราว่ากันด้วยเรื่องของอดีตพระกาโตะ ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้จะลากยาวมาได้ถึงวันนี้แต่มันก็ลากยาวมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นอิทธิฤทธิ์ของอดีตพระกาโตะที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งวงการสงฆ์ เพราะดันมีคนไปรับเงินจากทิดกาโตะหวังจะให้สื่อเนี่ยไปปิดข่าวไม่ให้ข่าวมันกระพือออกไปเดือดร้อนทั้งฝั่งของสงฆ์เดือดร้อนทั้งฝั่งของสื่อมวลชนประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชความคืบหน้าเราติดตามกันกับเรื่องนี้ ตามให้ในเอาให้ชัด อีกเรื่องหนึ่งครับหนุ่มใหญ่อ้างตัวเองว่าเป็นข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ ปลัดเข้าไปตรวจน่ะเกี่ยวกับเรื่องของกิจการนั่งกงนั่งกินหมูกระทงหมูกระทะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าโน่นนี่นั่นตามระเบียบของสบคตามระเบียบของทางราชการปรากฏคนนี้ฮะ ผู้ชายเสื้อขาวอ้างตัวว่าตัวเองนั้นเป็นข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ด่าปลัด สุดท้ายเดี๋ยวหวยออกยังไง เดี๋ยวเฉลยกันในเอาให้ชัดแน่นอน อ้าวคุณผู้ชมครับ เรามาว่ากันต่อ เหมือนเมื่อกี้จะเฉลยไปแล้วนิดนึง <laughs> งานกระเช้าสวยๆก็มาก็จัดกัน <laughs> ผิดพลาดผิดพลาดนะฮะ เคยเคยถือกระเช้าเหมือนกัน <laughs> เคยแล้วเคยแล้วเคยมีกระเช้าเราเราเราก็แต่คนละบทนะคนคนละเรื่องกันนะฮะโอเคไม่เป็นไรไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เรื่องที่เริ่มต้นกันเรื่องงานกระเช้าเนี่ยแหละนะฮะหนุ่มที่อ้างว่าเป็นข้าราชการกระทรวงพาณิชย์นะฮะนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน รวมสามคนในร้านอาหารที่ย่านบางใหญ่นนทบุรีปลัดอำเภอออกตรวจร้านอาหารพอดีเกิดอะไรขึ้นไปดูฮะ
เข้าในร้านอาหารมีปัญหาก็มา
เนี่ยฮะ คุณเห็นไหมว่าเพื่อนเนี่ยต้องเอามือมาปิดปากเลยเนี่ยนะครับผู้ชายใส่เสื้อขาวกางเกงสีกากีนั่งอยู่ที่โต๊ะในร้านอาหารย่านบางใหญ่นนทบุรีชื่อว่าไพศาลเมืองจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปีอ้างว่าตัวเองเป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงพาณิชย์ครับ ต่อว่าต่อขานปลัดอำเภอบางใหญ่นะฮะ คือชื่อว่านายสมพลสุรสัจจะ ขณะที่ปลัดสมพลเนี่ยนำกำลังฝ่ายปกครองออกตรวจสถานบริการร้านอาหารในพื้นที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มของเมื่อคืนนะฮะเพื่อนที่นั่งดื่มอยู่ด้วยเนี่ยต้องลุกขึ้นมาเอามือปิดปากไว้อะ ไม่ให้ไพศาลเนี่ยที่อยู่ในอาการมึนเมาโวยวายคือเพื่อนน่าจะทราบว่าไพศาลเวลาเมาแล้วมักจะพูดอะไรแบบนี้ออกมาคือพูดไม่คิด เจ้าตัวไม่สนคิดว่าเจ้าหน้าที่จะมาจับครับฝ่ายปลัดอำเภอก็พยายามชี้แจงบอกว่าไม่ได้มาจับแต่จะมาเตือนเรื่องการดื่มกินในร้านอาหารให้มีมาตรการที่ดีเป็นไปตามระเบียบของจังหวัดฮะ
ผมบอกนะผมบอกคุณนะ สนับสนุนร้านค้ามึงอย่าจับไอ้ สาระ
ผมไม่ได้จับนะพี่ นี่ผมมา
แม่งไร้สาระ
ผมมาเตือนผมมาแจ้งจากตามคำสั่งท่านนายอำเภอ
นี่ฮะปลัดก็ชี้แจงดีๆบอกว่าไม่ได้มาจับ แค่มาตรวจตราเฉยๆคือมาตรการเวลาเปิดร้านในช่วงนี้มันยังไม่ได้เปิดกันแบบฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันต้องมีการควบคุมมันต้องมีใบอนุญาต เออร้านอาหารนี่มีหรือเปล่าคนที่กินอยู่ข้างในพฤติกรรมเป็นอย่างไรสุดท้ายเจ้าหน้าที่ขอดูบัตรประชาชนเจ้าตัวไม่ยอมแสดงจนต้องเชิญไปที่สภ.บางใหญ่ สุดท้ายโดนแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ ข้อกล่าวหาแรกคือไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ข้อที่สองคือดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่แต่ไพศาลปฏิเสธฮะปลัดอำเภอก็เลยมอบหลักฐานเป็นคลิปที่ถ่ายไว้กับตำรวจใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี แล้วไพศาลเสี่ยงต้องนอนห้องขังนะเนี่ย ญาติต้องมาประกันตัว สองหมื่น บาทออกไปสู้คดี ปลัดเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะการออกตรวจสถานบริการร้านอาหารเมื่อคืนเนี่ยจุดประสงค์หลักคือเดินทางไปประชาสัมพันธ์นะฮะให้ผู้ประกอบการร้านอาหารและก็ลูกค้าที่ใช้บริการเนี่ยต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดอย่างเคร่งครัดนะฮะ ร้านที่เปิดได้ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกร้านนะต้องมีมาตรฐานตามที่รัฐบาลกำหนดนะ พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไพศาลโวยวายถ่ายคลิปเลย เจ้าหน้าที่ตรวจร้านอยู่ก็ถ่ายคลิปเจ้าหน้าที่เข้าไปชี้แจงถูกด่าแบบนี้ก็เลยให้ตำรวจเอาไปสงบสติอารมณ์ก่อนดำเนินคดี
ก็เลยไป สอบถามนะครับว่าเขาอยู่หน่วยงานไหนนะครับพี่เป็นข้าราชการเหรอนะครับเขาบอกใช่ผมเป็นข้าราชการนะครับผมอยู่กระทรวงพาณิชย์ครับเราก็ได้ขอตรวจบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบัตรข้าราชการนะครับเขาก็บ่ายเบี่ยงนะครับว่า คุณมีสิทธิ์อะไรนะครับที่จะมาตรวจบัตรผมเราก็เลย แจ้งในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับร่วมกันนะครับนำตัวไปนะครับสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ แล้วก็ได้ทำการ ว่ากล่าวตักเตือนแต่ก็ยังไม่ยอมฟังก็เลยต้องดำเนินคดีกันนะครับ
เนี่ยฮะแล้วเรื่องนี้กระทรวงพาณิชย์เดือดร้อนสิครับคุณผู้ชมครับบ่ายสองวันนี้เนี่ยคุณคณิตอัมพุประภาผู้อำนวยการกองการคลังกระทรวงพาณิชย์เนี่ย นำนายไพศาลซึ่งเป็นพนักงานขับรถประจำกระทรวงพาณิชย์สังกัดกรมการค้าต่างประเทศยกกระเช้าไปขอขมาปลัดอำเภอบางใหญ่คือปลัดสมพลสุรสัจจะถึงที่ทำงานนะฮะ นี่เดือดร้อนผู้อำนวยการกองคลังอีกนะคุณผู้หญิงเนี่ยฮะ คือนายไพศาลไม่ใช่ข้าราชการนะครับแต่เป็นลูกจ้างนะฮะเป็นลูกจ้าง คือหมายความว่าคือแรงของการจ้างงานในในในราชการไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้าราชการอย่างเดียว ยังมี พนักงานราชการแล้วก็ยังมีลูกจ้างมันก็จะมีหลายแรงนะฮะดังนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ทำงานในสถานที่ราชการนั้นเป็นข้าราชการหมดอันนี้ไม่ได้หมายความว่าผมกำลังแบ่งชนชั้นหรืออะไรนะครับแต่ว่าต้องทำความเข้าใจกันเพราะว่าอำนาจที่มีอยู่ของแต่ละแรงนั้นมันต่างกันนะฮะดังนั้นทำราชการไม่ได้หมายความว่าตัวเองเป็นข้าราชการแล้วเอาไปอวดเบ่งแอบอ้างแบบนี้ราชการเขาเสียหายคือหน่วยงานต้นสังกัดเขาเสียหายหลังจากนั้นนายไพศาลก็ขอโทษท่านปลัดสมพลทำให้เสื่อมเสียแล้วก็รับปากว่าหลังจากนี้จะไม่ดื่มเหล้าอีกแล้วลองฟังดูครับ
ไปนี้ไม่ไม่กินแล้วครับผม
เออ
ผม
พูดดังๆค่ะ
ต่อไปนี้เลิกเลยครับเลิกกินเหล้าเลยครับ
อ่า
ครับผมเพื่อลูกเมียครับ
อ่า
และประเทศชาติด้วยครับ
เลิกเหล้าเพื่อชาติ ดีจริงๆขอเอามาใช้เป็นแคมเปญได้ไหมเนี่ย ไม่เคยมีใครใช้มาก่อนเลยนะเลิกเหล้าอ่ะมีแค่ให้เหล้าเท่ากับแช่งเลิกเหล้าเพื่อชาติว้าว นี่มันน่าจะเป็นนโยบายอะไรสักอย่างของรัฐบาลนะเนี่ยขอถ้าถ้าพี่ทำได้จริงๆจะสาธุอนุโมทนาเลยนะคุณพี่ไพศาลนะดีแล้วถ้าสมมติว่าเมาเป็นแบบนี้ต้องกินที่บ้านแล้วให้นอนบ้านไปเลย ออกไปกินข้างนอกเดี๋ยวก็เนี่ยไปกลางกับคนอื่นอีกนะฮะอ่ะขอให้คุณพี่โชคดีขอให้ผ่อนหนักเป็นเบาแล้วกันในคดีของพี่นะฮะ ด้านผู้บังคับบัญชาบอกว่าคุณไพศาลเป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานขับรถนะครับเรื่องนี้อธิบดีโอ้โหไปถึงอธิบดีเลย อธิบดีลงดาบฮะพิจารณาความผิดความผิดของลูกจ้างประจำนั้นจะมีอยู่สามขั้นก็คือหนึ่งภาคทันสองลดค่าจ้างสามลดขั้นค่าจ้างสี่คือปลดออกห้าไล่ออกข้อหนึ่งถึงข้อห้าคือจากเบาไปหาหนักนะครับก็ไม่ทราบว่าจากนี้ไปนั้นจะถูกพิจารณาอย่างไรอ้าวนี่คือโทษเกี่ยวกับเรื่องของโทษทางวินัยของลูกจ้างประจำส่วนคดีอาญานั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดำเนินการกันต่อไปเรื่องก็มักจะเป็นแบบนี้เสมอหากเกิดขึ้นกับพนักงานราชการลูกจ้างประจำและข้าราชการนะครับ เราไปว่ากันต่อกับเรื่องทิดกาโตะครับคุณผู้ชมครับสำนักพุทธนั้นสั่งสอบแล้ว พระวัดดังนครศรีธรรมราชรับเงินทิดกาโตะ พระรูปหนึ่งเอาเงินจากทิดกาโตะ ไปมอบให้กับสื่อเพื่อบอกว่าหยุดทำข่าวข่าวนี้เถิด ลองชมฮะ
รถจอดอยู่
ค่ะรถจอดอยู่ฝั่งซ้ายของพอค่ะรถรถที่จอดแนวกว้างไม่เหมือนใครอันพอเห็นไหม
เห็นเลยเห็นเลย
อ่าค่ะเดี๋ยวหนุยลงไปค่ะ
ติ๊กเลยเลื่อนลงติ๊กเลย
ที่ตรงไหนอีกวะ
เขียนมาลายเดินไปพูกไว้กับลายยางเกินไหม
อืมอ๋อเนี่ยอ่านี่นะคะสามอย่าง ไอเทมทั้งหมดจะถูกไหมค่ะรอ ไม่มันข้อมูลเยอะมั้ง
อืม
เตือนนึงจะสองพันนั้น
เนี่ยฮะนี่คือคลิปที่ ทีมข่าวได้รับมานะครับคุณผู้ชมความยาวของคลิปจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบห้านาทีเบื้องต้นก็พบว่าฝ่ายหญิงก็คือนางสาวตองนะครับตองจำได้ไหมฮะที่เป็นข่าวกับทิดกาโตะ
ค่ะ
พูดคุยกับชายที่อ้างว่าเป็นพ่อบุญธรรมของทิด ทั้งสองคนนี่นัดเจอกันที่ห้างแห่งหนึ่งครับย่านรังสิตนี่เอง ส่งมอบเงิน สามแสน บาทเพื่อให้เรื่องที่ออกมา
อ๋อ ไม่ตอนแรกคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยตอนแรกคือแค่
แฉทิดกาโตะนั้นน่ะมันจบลง แล้วมันก็ค่อยเงียบลงนะฮะโดยฝ่ายหญิงเนี่ย
แค่อีปรึกษาเฉยๆแต่ว่าเข้าวันใช้จิตวิท
จะลบหลักฐานในมือถือทิ้งครับ
แล่งไว้ในคลิปเลยได้ไหมคะว่าต่อไปนี้ก็อีไม่ติดต่อกับกาโตะแล้ว พระกาโตะแล้ว ทุกกรณีนะคะอีไม่ติดต่อแล้วแล้วก็ เอ่อไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็คือ ทุกสองทาง นะอ่าก็คือ จบกันไปเลย
อ้าวนอกจากนี้ครับยังมีคลิปวิดีโอสั้นๆซึ่งถูกถ่ายภายในรถยนต์นะฮะเหตุการณ์เดียวกันแหละครับกับคลิปเสียงด้านบน ฝ่ายผู้หญิงนั้นพูดบอกว่าตอนแรกแค่อยากจะปรึกษาเฉยๆแต่ว่าเขาพยายามใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวให้เล่าทั้งหมด แล้วก็ได้ความที่เขาโทรมาขอข้อมูลตอนตีสามตีสี่เนี่ย ตัวเองเพิ่งกินยาเป็นโรคประจำตัวนะ กินยาเยอะเขาบอกว่าตอนนั้นตีสามตีสี่ช่วงยามันกำลังทำงานนะคุณมันก็เลยมึนๆก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นออกไปอ่ะลองฟังเพิ่มเติมอีกสักท่อนฮะ
ค่ะ
เงินผ่อนเปลือง
ค่ะ
เงินผ่อนเปลือง
อ๋อไม่ไม่ตอนแรกคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยตอนแรกคือแค่ แค่อีปรึกษาเฉยๆแต่ว่าเข้าวันใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวให้ให้เหลา เออให้เหลามาทั้งหมด ซึ่งกาตอนนั้นนั้นหมื่นยาแล้วก็กินยามาก อืมมันเป็นช่วงดึกแล้วตีสามตีสี่แล้วคือไม่ได้เกี่ยว
เอาเนี่ยครับเขาก็บอกแบบนี้คราวนี้เรามาทางฝั่งของที่เดือดร้อนมาถึงสื่อมวลชนเนี่ยฮะกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจ่ายเงินให้นักข่าวท้องถิ่น สามแสน บาทผ่านคนกลาง ช่วยให้จบข่าว พูดง่ายๆคือยัดเงินนะคุณ ทิดกาโตะเนี่ยให้เงินดังกล่าวกับเจ้าอาวาสวัดดังในตัวเมืองนครศรีธรรมราชเป็นการให้เงินสดครับคุณผู้ชมพระรูปนี้เป็นคนเดียวที่โทรจาโทรไปเจรจากับนางสาวตองเพื่อขอให้จบเรื่องพระรูปนี้ เป็นพระคนกลางเนี่ย มันสมควรไหมล่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่วัดพบว่าวันนี้เงียบเหงาฮะไม่เจอความเคลื่อนไหวของพระรูปดังกล่าวไม่ทราบไปไหนมีเพียงแค่ช่างก่อสร้างทำงานอยู่หน้ากุฏิในขณะที่สื่ออ่ะคราวนี้สื่อจริงๆตัวแทนสมาคมสื่อมวลชนของนครศรีธรรมราชบอกว่าแม้จะไม่มีการเอ่ยชื่อออกมาชัดเจนว่าสื่อท้องถิ่นที่ท่านบอกนั้นนะคือสื่อไหนคือสื่อก็มีเยอะหลายสำนักนะครับแต่พวกเขาก็ย้ำบอกว่าตนเองในฐานะสื่อมวลชนไม่ต้องถึงขั้นแค่ว่าคุณบอกหรอกว่าสื่อไหนสื่อไหนแค่บอกว่าสื่อรับเงินน่ะสื่อทุกคนก็ต้องเดือดร้อนอยู่แล้ว เนี่ยฮะ แล้วสารภาพว่ามีจริงๆ คนโทรศัพท์ติดต่อมา เพื่อแลกเงินกับการยุติการนำเสนอข่าวของอดีตพระกาโตะแต่พวกของตัวเองนั้นไม่รับครับ
ไม่บอกว่าผมผมบอกว่าเคลียร์ไม่ได้ไง
อืม
ผมบอกเคลียร์ไม่ได้เรื่องนี้มันเคลียร์ไม่ได้อาจารย์มาเสพเมถุนผมขอเถอะ
อืม ครับ
นะผมขอเถอะเรื่องนี้อย่าเคลียร์เลย
อืม
แกบอกว่ารอให้คณะสงฆ์ก็ตรวจสอบแล้วลงมติว่าเป็นเสียงกาโตะจริง
ครับ
นั่นแหละก็จะมีมติก็ตรงนั้นแกจะพาให้สึกแต่ตอนนี้ว่าให้ข่าวมันซอฟต์ๆหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอาจจะกระทบต่อศาสนา
เรื่องนี้มันก็มีเรื่องซับซ้อนเยอะแยะนะฮะมันมีเรื่องนอกมีเรื่องในเยอะนะฮะ อ่ะเอาเถอะทีมข่าวนั้นได้รับแชทครับซึ่งพูดคุยกันถึงพระย้อย พระที่ออกมาแฉคลิปเสียงทิดกาโตะเนี่ยในแชทนั้นระบุว่าตอนยังเป็นฆราวาสเนี่ย พระย้อยก็เคยแต่งงานอ้าวคุณผู้ชมคือตอนนี้พระกาโตะพอลาออกไปปั๊บกลายเป็นทิดกาโตะ ไม่มีข่าวไปตามกาโตะแล้วนะฮะ ตอนนี้ทัวร์เริ่มไปจอดหน้าบ้านหรือว่าหน้ากุฏิพระย้อยแล้ว คือขุดกาโตะกันจนหมดแล้วก็ไปขุดย้อยต่อ พระย้อยท่านเนี่ยนะแชทระบุว่าตอนยังเป็นฆราวาสพระย้อยเคยแต่งงาน เจ้าของแชทอ้างว่าไปแต่งไปไปงานแต่งของทั้งคู่ด้วย เนี่ยฮะดูนะครับ เมียเช่าบ้านอยู่แถวโรงเรียนเขตร่อนพิบูลเมียชื่อจุดจุดจุดหนีไปคอยแลได้เลยไม่กี่วันจะกลับมาหาเมียส่วนมากจะหลบมาตอนกลางคืนถ้าไม่เชื่อสักพักเนี่ยให้คนไปหลบแถวบ้านเช่าเมียของเขานั่นเขามากลางคืนพบแน่ชัวร์ มีอย่างนี้อีกคุณจะเอาอะไรกันอีกเนี่ยเรื่องนี้ <laughs> ผมก็เป็นคนที่ว่าอยากจะรู้เรื่องเขาไปทั่วเนาะดูสิก็อุตส่าห์อ่านแชททั้งหมดให้คุณผู้ชมฟังนะ <laughs> เอานี่นี่ตอนมันแต่งงานนุ้ยไปกันมีของชำร่วยกันอ๋อนุ้ยคือน้องนะตอนมีของชำร่วยด้วยน้องอ่ะถ่ายให้แลหาไม่พบเป็นที่เปิดขวดโอ้โหเขาละเอียดจริงๆแล้วมันทำไมอ่ะคนเคยแต่งงานเนี่ยคนเคยแต่งงานบวชพระได้นะคุณ เออแต่ว่าถ้าแต่งงานแล้วปุ๊บอันนี้ไม่ได้ไม่ได้นะฮะมีเมียแต่งงานก็แยกกัน นะฮะอย่าไปอยู่กันสองต่อสองอย่าไปอยู่กันในห้อง ขณะที่นายสิทธามูลหงส์ครับในฐานะโฆษกพศบ้างครับ โฆษกสำนักพุทธนะฮะ รับทราบเรื่องราวดังกล่าวกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบถึงความผิดพลาด และความผิดทางพระธรรมวินัยของพระที่เป็นคนกลาง รับเงินจากทิดกาโตะไปเจรจากับสื่อว่าจะมีความผิดหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ อย่างไรก็ตามนั้นจะมีการประสานไปยังคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีกาโตะของคณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุทธ์ฮะให้มีการตรวจสอบกันเรื่องนี้ด้วย เรื่องนี้ก็จะเป็นความขัดแย้งระหว่างนิกงนิกายอะไรหรือเปล่าตามที่เขาลือกันอันนี้ผลการตรวจสอบยังไม่ออกด้านพระพยอมกัลยาโนครับเป็นที่พึ่งของพวกเราชาวสื่อมวลชนเวลามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมวินัยก็ต้องพุ่งไปหาท่านท่านก็จะได้ให้สติให้ข้อคิดนะ ท่านก็บอกว่าอะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน แหม เห็นไหมฮะ คือเรื่องนี้ถ้าคุณมองจริงๆอ่ะออกมาเผินๆนะนะ มันเป็นเรื่องที่ธรรมดาจริงๆแล้วมีอะไรซ่อนอยู่บางอย่าง มีอะไรซ่อนอยู่บางอย่างแต่ว่ายังพูดไม่ได้ เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบออกมาก่อนแบบเป็นทางการนะฮะ แล้วก็ไม่ทราบนะว่าขนาดว่าพระ พระที่ไม่ได้เป็นพระผู้ใหญ่ ไม่ได้เป็นพระราชาคณะระดับสูงหรือว่าสมเด็จพระราชาคณะยัง ยังมีการเมืองซ่อนอยู่ขนาดนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องพูดถึงโอ้โหระดับบนว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงกัน อ่ะแค่นี้พอฮะแค่นี้พอไปต่อไม่ได้ แม้ว่าจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่ก็ความจริงถูกเปิดเผย สื่อสืบเสาะต้อนถามข้อมูลจนรู้ความจริงว่ามีเงินไปอยู่กับพระคนกลางอีกทอดหนึ่ง เงินนี่มันเป็นตัวทำลายทุกอย่างนะ สำหรับคนที่ใช้มันไม่เป็นคืออยากได้ของคนอื่น แล้วก็อยากได้มาในทางที่ผิดๆลองฟังพระท่านบอกครับ
นะผิดร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ช่วยปกปิด ความผิดของภิกษุที่ไม่ดี เสียหายขนาดนี้แล้วยังจะปกปิดกันอีกที่ไม่เปิดเผยวันแรก ไม่ออกมาประจานวันแรก เพราะยังไถเงินไม่พอ
ขอนะขอตบโต๊ะแบบให้ดังๆนิดนึง เพีย นี่ไง เพราะยังได้เงินกันไม่พอ มันเป็นไปหมดแล้วฮะมันได้เวลาที่เราต้องสังคายนาละผมไม่ทราบว่าต้องสังคายนายังไงแต่ได้เวลาแล้วล่ะที่เราต้องล้างบางกันครั้งใหญ่ ทุกวันมีข่าวเรื่องพระให้ได้เล่าอ่ะเอาคุณดูนะว่าวันไหนไม่มีบ้างมีหมดเลย พระพยอมท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องมีการปรับปรุงกฎหมายเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา สาธุครับ ขอให้มีขอให้เป็นจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นพระทำผิดจับสึกปุ๊บจบโอ้ยอย่างนี้โจรไปเป็นพระกันเพียบสิฮะล้างความผิดของตัวเอง ถูกต้องไหมครับ พระพยอมฝากทิ้งท้ายว่าถนอมพระสงฆ์ไว้ให้สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย อย่าจ้องเอาพระไปทำสามีหรือสืบพันธุ์กันหมดเพราะผู้ชายที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนานั้นมีไม่มากแล้ว สะเทือนใจ สะเทือนใจมากๆอ่ะเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะผู้ชายที่จะมาสืบทอดพระพุทธศาสนาน่ะ ถนอมไว้ด้วย อย่าให้มันเละกันไปมากไปกว่านี้เลย นะครับ อ้าวคุณผู้ชมครับได้เวลาที่เราจะต้องพักกันสักครู่แล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมา เรามีข่าวอีกเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณปรินก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอปลาก็ดีเห็นไหมสุดท้ายวนมาพระอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันครับ